สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้ก็แบบว่ามาคุยกันเรื่องผิวหน้ากันดีกว่านะคะ เรื่องครีมนะคะ เห็นหน้าสวยๆแบบนี้นะคะ จริงๆแล้วพื้นฐานจริงๆของผิวเป็นเรื่องสำคัญค่ะ ให้ดูกันเลยค่ะว่าหน้านี้คือหน้าที่แต่งแล้วหน้านี้คือหน้าไม่แต่ง จะให้ดูว่าผิวหน้าเนี่ยมันกระจ่างใสเนี่ยมันจะทำให้เราทำอะไรก็สวยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเมคอัพหรือการใช้ชีวิตประจำวัน บอกได้เลยว่าการที่เรามีผิวหน้าที่สวยเนี่ยมันมีชัยไปกว่าครึ่งค่ะ ดูสิคะว่าความแตกต่างไม่ได้แตกต่างกันมากเลย เพียงแต่ว่าเราแค่มีเมคอัพอยู่บนใบหน้า หลายๆคนคงอยากที่จะ หน้าสดบ้างไม่ต้องแต่งหน้าตลอดเวลา ทุกวันนี้เล็กสามารถหน้าสดได้แล้วค่ะ โดยที่ไม่ต้องแต่งหน้าเลยก็ได้ แต่ก่อนเนี่ยจะต้องพึ่งเครื่องสำอางตลอดนะคะ จริงอยู่ค่ะเครื่องสำอางทำให้เราสวยขึ้น แต่อย่าลืมนะคะว่าสุขภาพผิวที่ดีก็เป็นส่วนสำคัญค่ะ วันนี้เล็กจะมาพูดถึงครีม เอ็ม เจ ตัวนี้นะคะ MJ ครีมตัวนี้ หลายคนเข้าใจว่าต้องรอให้เป็นฝ้าก่อนแล้วค่อยใช้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยการที่มีผิวหน้ากระจ่างใสเนี่ยบอกได้เลยว่า มันสำคัญจริงๆค่ะ คือไม่ต้องมารอให้เป็นฝ้าค่ะ จริงๆแล้วหน้าเราเนี่ยพร้อมที่จะมีมลภาวะต่างๆ มา ไม่ว่าจะเป็นแสงแดดไฟต่างๆนานาเนี่ยทำให้ผิวหน้าเราหมองคล้ำนะคะ แล้วยิ่งทุกวันนี้สภาวะคือบอกได้เลยว่าเฮ้ยมันแย่มัน มันต้องใช้อ่ะเพราะว่าจริงๆแล้วทุกวันนี้เราต้องใช้ครีมอยู่แล้วถูกไหมคะครีมปกติเนี่ยก็แค่บำรุงปกติทั่วไปนู่นนี่นั่นอะไร และยิ่งแบบครีมที่แบบมีประสิทธิภาพดีมากๆเนี่ยยิ่งราคาหลักหมื่นค่ะราคาแพงมากนะคะ แล้วก็เขาจะเรียกว่า Luxury Brand หรืออะไรต่างๆนานาก็แล้วแต่แต่ตอนนี้ครีม เอ็ม เจ เนี่ยนะคะได้พัฒนาขึ้นแล้วแต่ก่อนก็ดีอยู่แล้วยิ่งพัฒนาขึ้นนะคะ เป็นกล่องสีเทานะคะ ซึ่งบอกได้เลยว่าตอนนี้เนี่ย เป็นฮิตมากค่ะอันดับหนึ่งเลยของครีมที่ทำให้หน้ากระจ่างใสนะคะ บอกได้เลยว่าเฮ้ยถึงขั้นออกรายการบูดดี้เลยอ่ะขนาดนั้นเลยแล้วก็ยอดขายเพียงแค่เดือนแรกนะคะ หรือไม่กี่เดือนเนี่ยบอกได้เลยว่าตัวแทนจำหน่ายเนี่ยตอนนี้เนี่ยมีทั่วประเทศแล้วนะคะ ซึ่งใครๆก็อยากมาเป็นครอบครัว เอ็ม เจ และจะบอกได้เลยว่ามันเป็นครีมซึ่งทาได้ไม่เหนียวเหนอะหนะเนี่ยจะให้ดูว่าเนื้อครีมของเขาเนี่ยเป็นครีมที่ อ่อนโยนค่ะ เห็นไหมคะว่าไม่ไม่ได้เป็นครีมที่ข้นจนกระทั่งทำให้เกิดการอุดตัน และเห็นลักษณะบางๆเบาๆอย่างเงี้ยนะคะ บอกได้เลยว่าใช้เนี่ยเห็นผลภายใน สิบสี่ วันนะคะ จากเล็กนี่เป็นคนที่ผิวหน้าเนี่ยบอกเลยปกติเนี่ยหน้ากับคอเนี่ยสีผิวอะไม่ใช่สีผิวเดียวกัน ก็คือหน้าจะคล้ำกว่าคอค่ะด้วยความที่เราแต่งหน้าเอยแล้วไม่โดนแดดเอยคือหน้าเราเนี่ยจะรับแสงถูกไหมคะรับแสงเนี่ยโดยตรงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกันแดดก็แล้วอะไรก็แล้วนะคะ มาถึงขั้นตอนกลางคืนเนี่ยหรือตอนเช้าเนี่ยเราก็ควรบำรุงอะไรที่มันเป็นบางเบาเนี่ยมันไม่หนักไม่หนาเกินไปนะคะ แล้วก็ทำให้หน้ากระจ่างใส ให้ดูเลยค่ะว่าความแตกต่าง ระหว่างการเมคอัพกับไม่เมคอัพต่างกันไหมคะ ต่างกันนิดเดียวก็คือแค่มีสีมีสัน ส่วนผิวล่ะคะลักษณะเรียบเนียน แน่นอนเลยค่ะว่าตัวนี้นะคะครีม เอ็ม เจ ตัวนี้มันทำได้จริงๆค่ะ ปกติแล้วเล็กเป็นคนไม่ค่อยรีวิวครีมอะไรเท่าไหร่หรืออะไรที่เป็นที่ เนี่ย เอ่อพวกครีมที่บำรุงหน้านู่นนี่นั่นจริงๆแล้วเป็นคนใช้หลายแบรนด์มากค่ะแต่ว่าเล็กเองเนี่ยจะเป็นคนที่ใช้ที่แบบว่าเอ่อสี่เดือนห้าเดือนเนี่ยหกเดือนเนี่ยจะเปลี่ยนครีมหนึ่งทีนะคะยี่ห้อหนึ่งทีเพราะว่าหนึ่งเลยมันทำให้ active เนี่ยมันทำงานเยอะขึ้นแล้วบอกได้เลยตัวนี้ใช้มาแค่เอ่อเดือนกว่าๆนะคะบอกได้เลยนะเนี่ย ยังไม่หมดเลยค่ะ เห็นไหมคะยังไม่หมดเลยให้คุณดู อืมเนี่ยยังไม่หมดเลยบอกได้เลยว่ามันคุ้มนะเธอเพราะกระปุกหนึ่งเนี่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะถ้าพี่เล็กจำไม่ผิดเนาะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ แต่ว่าข้างกล่องเนี่ยเขาจะบอกว่าเอ่อราคามันจะอยู่ที่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ นะคะบอกเลยคุณสามารถซื้อได้กับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยนะคะหรือถ้าใครไม่แน่ใจอลองเช็คในเพจของ เอ็ม เจ Thailand ได้นะคะบอกได้เลยว่าเป็นอะไรที่คุณควรจะมีไว้นะคะเพราะว่ามันทำให้ผิวหน้าคุณกระจ่างใสเล็กเป็นคนไม่โกหกอยู่แล้วค่ะไม่จกตากล้องนี้คือกล้อง iPhone ค่ะกล้อง iPhone หก ไม่ใช่กล้องฟุ้งฟิงนะคะดูได้นะคะเห็นรูขุมขนเห็นทุกอนูค่ะไม่โกหกค่ะเป็นครีมที่จริงใจค่ะเล็กก็จริงใจที่จะบอกได้เลยว่าตัวนี้เนี่ยมันดีจริงๆนะคะเอาละค่ะมาถึงว่ามาเล่นเกมกันดีกว่านะคะว่าวันนี้จะแจกสองรางวัลนะคะว่าสองรางวัลนี้จะเป็นอะไรเดี๋ยวไปดูท้ายคลิปเดี๋ยวให้ดูหน้าสดกันเต็มๆเลยค่ะว่ามันเป็นยังไงนะคะครีมตัวนี้นะคะช่วยเรื่องกระจ่างใสนะคะลดความหมองคล้ำนะคะผิวหน้าเรียบเนียนนะคะและมีความชุ่มชื่นกับผิวนะคะเอาง่ายๆสุขภาพผิวดีเด้งดึงเด้งดึงแบบนี้นะคะทำได้จาก เอ็ม เจ เนี่ยค่ะและที่สำคัญคือ คนที่เป็นฝ้าจะเห็นผลเลยค่ะภายในสิบสี่วันเนี่ยคุณจะเห็นผลชัดเจนว่าฝ้าคุณจะจางลงค่ะนะคะใช้เรื่อยๆฝ้าก็จะหายนะคะบอกได้เลยว่ามันเลิศจริงๆค่ะตัวนี้เอาละค่ะไปดูหน้าสดกันชัดๆเห็นครึ่งเดียวเนี่ยมันอาจจะยังไม่พอคุณต้องเห็นเต็มๆค่ะว่าเล็กกล้าอวดผิวขนาดไหนนะคะไม่ค่อยมีใครกล้าอยากโชว์ผิวสดหรอกค่ะมันแบบมันเห็นความจริงมากเกินไปรับไม่ได้แต่ทุกวันนี้รับได้ค่ะเพราะครีม เอ็ม เจ ตัวนี้นะคะไม่ได้โฆษณาชวนเชื่อนะคะบอกได้เลยว่าเป็นผู้ใช้จริงๆค่ะ เอาละค่ะก็มาถึงในช่วงแบบว่าหน้าสดคือสดจริงๆ no make up ให้ดูนะคะทุกสิ่งทุกอย่างคือ no ค่ะเราไม่แต่งหน้านะคะเพราะวันนี้เราพูดถึงครีมถูกไหมคะเพราะฉะนั้นครีมเนี่ยครีมที่ดีก็คือต้องทำให้ผิวหน้าเราดีนะคะ เรียบเนียนกระจ่างใสไม่หมองคล้ำนะคะไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยเราดำแล้วแบบว่าจะใช้แบบทำให้หน้ามันขาวเป็นแบบเฮ้ยเหมือนสาวญี่ปุ่นไม่ใช่สาวเกาหลีไม่ใช่มันต้องทำให้สีผิวเราเนี่ยเสมอกันทั้งหมดนะคะกับคอกับตัวนะคะแต่ก่อนเลยเป็นคนที่ผิวหน้าเนี่ยคล้ำกว่าตัวบอกได้เลยแต่วันนี้เนี่ยให้ดูว่าเห็นไหมคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยดีขึ้นกระจ่างใสค่ะทำให้ผิวหน้าเล็กแบบว่าเออ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะบอกไม่ถูกมันดูเองละกันว่าแบบนี้ค่ะ กระจ่างใสเนี่ยนะคะหน้าสดก็บอกได้เลยว่าก็รอด ไม่จำเป็นที่จะต้องเมคอัพตลอดแต่ยิ่งหน้าสดสวยอย่างเงี้ยเดี๋ยวมาดูว่าเมคอัพแล้วจะสวยขนาดไหนนะคะ เอาละค่ะ หน้าครึ่งหน้าแบบว่าแต่งหน้าเมคอัพไปแล้ว ครึ่งหน้าสดไปแล้วนะคะ หรือหน้าสดไปแล้วตอนนี้ก็มาดูเห็นไหมคะว่าอพอสุขภาพผิวดีเนี่ยมันก็ทำให้เราแต่งหน้าหรือทำอะไรก็สวยนะคะ ใช้ชีวิตประจำวันเอาง่ายๆถ้าผิวหน้าดีเรารู้สึกสวยจากข้างในเลยค่ะรอให้ข้างในบันดาลอย่างเดียวไม่ได้ มันต้องควบคู่กันไปนะคะสำหรับผิวที่มันดีปุ๊บเห็นไหมคะว่า เมื่อกี้ให้ดูกันแล้วว่า สดเป็นยังไงนะคะแต่งเป็นยังไงนะคะ จริงๆแล้วก็คือมันก็คือการทำให้มีสีสันมากขึ้นนะคะ เพิ่มขึ้นนะคะ ให้มีชีวิตชีวา แต่จริงๆแล้วพื้นฐานจริงๆของความสวยจริงๆ คุณต้องมีสุขภาพผิวที่ดีค่ะ แน่นอนค่ะ เอ็ม เจ ตัวนี้นะคะ บอกได้เลยว่าเป็นอะไรที่บอกได้เลยว่า สามสิบมิลลิลิตร เนี่ยสามารถใช้ได้ประมาณ สอง เดือนกว่านะคะ จริงๆ มันไม่ต้องใช้ปริมาณเยอะนะคะ และที่สำคัญคือของเรามีอย.เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ถูกต้องแน่นอนค่ะ แล้วก็ไม่มีสารสเตียรอยด์หรือสารทำให้เกิด เขาเรียกอะไรอ่ะ การแพ้หรือการติดสารสเตียรอยด์หรือสารต้องห้ามนะคะ บอกเลยเลยว่าตัวนี้เนี่ยเป็นครีมนะคะทำให้หน้ากระจ่างใสนะคะ ลดฝ้านะคะนะคะแล้วจะกระกระจางลงอ่าบอกได้เลยว่า และที่สำคัญคือผิวหน้ากระจ่างใสอย่างที่เห็นเนี่ยเลยค่ะ วันนี้เนี่ยเป็นการรีวิวซึ่งบอกได้เลยว่าเห็นทั้งหน้าสด หน้าแต่งและแต่งครึ่งหนึ่งกันได้เห็นเลยความ บอกได้เลยว่าจะได้มีสุขภาพผิวดีเหมือนเล็กนี่แหละค่ะทำอะไรก็สวยมั่นใจนะคะ อย่าลืมนะคะ เอ็ม เจ ค่ะ